ก็มี
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ
เคยมีปรากฏเออมี
ยังไม่ได้ไปอ่านแต่ประเด็นคือตอนถ้าสมมุติว่าถ้าผมไปฟังคร่าวๆคือในความเข้าใจผมเหมือนกับว่า ถามว่าท่านโกหกไหมถ้าตอนที่ท่านยังเป็นมหาโพธิสัตว์อะอาจจะใช่แต่ตอนที่ บรรลุธรรมแล้วอ่ะน่าจะไม่ อันนี้ในความเข้าใจผมคือไม่เลยเพราะว่าเอาอย่างนี้เหมือนกับมหาโพธิสัตว์อะคืออะไร นิยตโพธิสัตว์ใช่ไหม การที่จะเป็นนิยตาโพธิสัตว์นี่คือสี่อสงไขยตอนได้รับคำพยากรณ์
อืม
แต่จริงๆแล้ว
มัน
อืม
อ่ะตอนตั้ง
มันต้องแยกมุสาวาจากับ มิจฉาวาจากับโกหกออกจากกันไหมมันครับ
คือมันอย่างนี้พี่คือในความเข้าใจผมอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราอ่ะสมมุติว่ามีอาจารย์อานัทน่ะเป็นคนที่สั่งสมความรู้ต่างๆมา อ่ะอาจารย์อานัทสมมุติวันนี้อาจารย์อานัทอยู่มา5,000 ปีแล้วอ่ะ แล้วคน5,000 ปีเลยอยู่ตั้งแต่อายคุปกันไปเลยทีเดียว โอ้ยไกลไกลกว่านั้นอายคุปไปเลยแล้วผมถามว่ามีคนที่อยู่สัก100 ปีเนี่ยอาจารย์อานัทเห็นแบบเนี้ยแล้วอาจารย์อานัทสมมุติว่าเขาพูดอะไรมาอาจารย์อานัทรู้แล้ว พูดมาสองคำแทบจะรู้แล้วผมถามว่า อานันต์จะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมอาจจะโกหกเขาก็ได้อะไรก็ได้ ใช่ไหม
ผมว่า
มันเป็นกลยุทธ์แล้ว
พระพุทธเจ้าทำบ่อยนะอย่างเรื่องเมล็ดผักกาดอย่างเงี้ยเมล็ดผักกาดจะชุบชีวิตคนเนี่ยก็เข้าข่ายใช่ไหมคือบางมุมมันก็ไม่โกหกใช่ไหมแต่บางทั่วๆไปเขาอาจจะตีว่าโกหก หรือเรื่องห้ามแสดงฤทธิ์อย่างเงี้ยห้ามสาวกใช่ไหมแต่ตัวท่านก็ทำเองอย่างเงี้ย คือผมว่า
ท่านเป็นต้นบัญญัติอ่ะมันมีเรื่องมะม่วงนี่ผมจำได้เรื่องไอ้
มัน
เรื่องมะม่วงที่อะไรนะสวนอะไรเงี้ยท่านบอกท่านสมมุติว่า ท่านเป็นคนปลูกมะม่วงหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปค้นค้นเนี่ยผมจำได้
ผมว่าข้ออ้างนี้ก็ฟังขึ้นแต่ว่าถ้าคนทั่วไปฟังเนี่ยมันก็แบบมันก็ก้ำกึ่งอ่ะ มันเบียดอ่ะมันเบียด
มันอย่างนี้พี่ผมเอาจริงๆผมเคยทำงานในบริษัทอาหารยักษ์ใหญ่เลยนะระดับโลกเลยนะมหาชนเนี่ยคนน่าจะเป็นหมื่นอ่ะจริงๆผมพูดไปก็รู้แหละใบ้ขนาดนี้ ผมถามว่าผมเคยเจอซีอีโอท่านนั้นไหมที่พูดอยู่เรื่อยๆอ่ะเออที่แกเออแกเนี่ยผมถามว่าผมไม่เคยเจอแต่ผมอ่ะ ผมทำงานในส่วนที่อะไรสักอย่างอ่ะที่อาจจะเกี่ยวกับการบริหารแต่ระดับบริหารระดับกลางอย่างเงี้ย ผมถาม